สวัสดีครับวิภาวดี หกสิบ รถสวยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมเราก็มีรถบ้านนะครับสวยๆมานำเสนอพี่ๆอีกหนึ่งคันนะครับผมสำหรับรถคันนี้นะครับผมเป็นรถเก๋ง Toyota Corolla Altis นะครับ หนึ่งจุดแปด G นะครับปี สองพันสิบ นะครับผมเป็นรถบ้านลำดับที่สองรองจากป้ายแดงนะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับ สำหรับสีสันของตัวรถนะครับผมสวยเดิมบางรับประกันโครงสร้างนะครับผม ไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับผมสีสันของตัวรถนะครับตัวนี้จะเป็นสีเทานะครับผม ตัวนี้นะครับสีสวยๆแบบนี้นะครับผม อ่าด้านข้างของตัวรถนะครับสวยๆแบบนี้นะครับผม อ่าโครงสร้างสวยๆนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับผม ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับเพราะว่าฝนตกทุกวันนะครับผม อ่าไม่มีที่ถ่ายลงคลิปนะครับผมตัวเครื่องนะครับผมเป็น หนึ่งจุดแปด G นะครับปี สองพันสิบ เป็นเครื่อง Dual เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคันนี้ ตัวรถสวยๆแบบนี้นะครับผม อ่าเจ้าของนะครับผมลำดับที่สองรองจากป้ายแดงนะครับผมญาติซื้อต่อกันมาอีกทีนึงนะครับผม อ่าสีสันของตัวรถรอบคันนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับผมมาเรามาดูทีละจุดกันนะครับผม อ่าด้านหน้าของตัวรถนะครับผม กันชนหน้านะครับผมชิ้นนี้นะครับผมอ่ามีรอยขีดข่วน นี้เก็บสีมาให้ใหม่นะครับผมมีรอยขีดข่วนตรงข้างๆนะครับผม เก็บสีมาให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับผม สวยๆนะครับฝากระโปรงด้านหน้า อ่าเดิมๆนะครับตัวนี้สวยๆแบบนี้นะครับผม อ่าไฟหน้านะครับผมสวยๆเดิมๆไม่มีแตกหักนะครับผม อ่า ไฟหน้าเดิมๆไม่มีแตกหักนะครับผม อ่าตัวนี้มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับผม กันชนหน้าสวยๆนะครับผมกระจังหน้าอ่าตัดโครเมียมหล่อๆแบบนี้นะครับผมเป็นตัวท็อปนะครับเป็นตัว G นะครับผม อ่าไฟตัดหมอกมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่ารถบ้านสวยๆนะครับผม เป็นตัวเครื่อง Dual นะครับ วี วี ที ไอ นะครับผม อ่ากระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะครับตัวนี้กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยว อ่ะมาดูภายในตัวรถกันนะครับผม เปิดเข้ามาภายในเป็นเบาะหนังนะครับผมอ่า เบาะหนังนะครับผมพื้นอ่าเจาะรูระบายอากาศนะครับตัวนี้สวยๆแบบนี้นะครับผมเกะคอนโซลกลางสวยๆนะครับผม อ่าเป็นตัวเกียร์ออโต้นะครับตัวนี้อ่า auto mode manual mode มีให้นะครับผมตัวนี้นะครับ อ่าเกะคอนโซลด้านหน้านะครับผม อ่าสวยๆนะครับผมอ่าต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าอาร์ติสนะครับผมเขาชอบมีแตกลายงาตรง เกะคอนโซลด้านหน้าของตัวรถนะครับผม เป็นตัวแอร์แบ็กคู่นะครับผมพวงมาลัย multifunction นะครับผม อ่าจอวิทยุ ซี ดี เดิมโรงงานตัวนี้เป็น แอร์ออโต้นะครับตัวนี้แอร์ออโต้นะครับผม เกียร์ออโต้แอร์ออโต้นะครับผมพื้นพรมสะอาดสะอ้านนะครับตัวนี้พื้นพรมสวยๆด้านล่างนะครับผมสวยๆแบบนี้นะครับ ที่รองพรมด้านบนนะครับผม เบาะหนังนะครับผมเจาะรูระบายอากาศนะครับตัวนี้สวยๆเม็ดอาร์คนะครับผมเม็ดอาเม็ดอาร์คนะครับผม เม็ดอาร์คอยู่ครบชัดเจนนะครับผม ภายในสวยๆสะอาดสะอ้านนะครับรถคันนี้นะครับผม ตัวรถเป็นปี สองพันสิบ นะครับผมแผงประตูสวยๆแบบนี้นะครับ อ่าเพจนะครับผมปี สองพันสิบ เครื่อง อ่า พันแปดร้อย นะครับผมตัวนี้นะครับผมน็อตประตูไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับผม อ่ะเรามาดูด้านหลังกัน ด้านหลังนะครับผมอ่าเบาะด้านหลังนะครับสวยๆแบบนี้นะครับผม เบาะหนังนะครับผมเดิมๆจากโรงงานนะครับผม อ่าตัวกลางนะครับผมเจาะรูระบายอากาศนะครับผม อ่าตัวนี้นะครับ พรมพื้นนะครับผม อ่าพรมพื้นสะอาดสะอ้านนะครับ พรมพื้นสะอาดสะอ้านด้านหลังเบาะสวยๆแบบนี้นะครับผม อ่าตัวนี้นะครับ ผ้าหลังคานะครับ ผ้าหลังคาสวยๆแบบนี้นะครับผมสะอาดสะอ้านนะครับผม ผ้าหลังคาเม็ดอาร์คอยู่ครบชัดเจนนะครับผม เดี๋ยวดูเม็ดอาร์คให้นะครับ เม็ดอาร์คนะครับผม อยู่ครบชัดเจนนะครับผมรถเดิมนะครับผม โครงสร้างสวยนะครับรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเรากล้ารับประกันให้เหมือนเดิมนะครับผมช่วงล่างแน่นๆนะครับผมหลังคานะครับผม สวยๆ ไม่มีรอยบุบนะครับผมตัวนี้ อ่า ตัวรถนะครับ เสริมท้ายนะครับผมกันชนท้าย มีเก็บสีนะครับผมมีเก็บสีริ้วรอยมาเหมือนกันนะครับผม กันชนท้ายมีเก็บสีริ้วรอยมาเหมือนกันนะครับ อ่ากันชนท้ายแต่ว่าส่วนอื่นของตัวรถ ฝาท้ายตรงแก้มข้างพวกนี้ไม่เคยทำสีนะครับ อ่ะเรามาดูด้านท้ายกันก่อน อ่ะดูด้านท้ายนะครับ หนึ่งจุดแปด จี นะครับผม Corolla Altis โลโก้อยู่ครบเลยนะครับผมอ่าไฟท้าย สวยๆไม่มีแตกนะครับตัวนี้ ไฟท้ายสวยๆไม่มีแตกมีเก็บสีกันชนท้ายกับกันชนหน้ามานะครับผม เป็นเครื่องดูโอนะครับ อ่าเปิดมานะครับตัวนี้มียางรอง ยางถาดรองนะครับผมอ่าตัวนี้อยู่ด้านหลัง ครับผมอ่าเดี๋ยวผมเอาออกให้ดูก่อนนะครับ อ่า ห้องเก็บของนะครับผมใหญ่กว้างขวางนะครับผมห้องเก็บของใหญ่กว้างขวางนะครับผม รองน้ำนะครับผมเม็ดอาร์ค กาบข้างนะครับผม อ่าอยู่ครบเลยนะครับผมไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับตัวนี้ อ่าดูด้านขวานะครับใน อยู่ครบเลยนะครับเม็ดอาร์คร่องน้ำนะครับผมสวยๆนะครับผม น็อตฝาท้ายนะครับผมไม่เคย ถอดไม่เคยแกะนะครับผม ฝาท้ายเดิมๆนะครับอ่านี่ฝาท้ายเดิมๆนะครับผม ฝาท้ายเดิมๆเลยตัวนี้มี ที่บังความร้อนให้นะครับผมที่บังฝุ่นให้ตัวนี้ มาดูยางอะไหล่นะครับผม อ่ายางอะไหล่ ยางอะไหล่นะครับผมนี่มาดู ยางอะไหล่นะครับ ปี สองพันสิบ อ่าตั้งแต่พร้อมรถเลยนะครับผมยางอะไหล่ปี สองพันสิบ นะครับผม นี่มาพร้อมรถเลย ชุดบล็อกขันยางอะไหล่อยู่นะครับผม อ่าซีลกาวเดิมๆจากโรงงานนะครับผม อยู่ ห้องเก็บยางอะไหล่นะครับสวยๆแบบนี้นะครับ อ่าให้ดูสวยๆนะครับผม อ่ะดูช่วงล่างนะครับผม ช่วงล่างอ่า ช่วงล่างแห้งๆนะครับผม ตัวนี้เป็นเครื่องเป็นอัลติสนะครับผม ระบบช่วงล่างนะครับผมช่วงล่างนิ่มสบายนะครับผมขับนุ่มสบายเลย ช่วงล่างเดี๋ยวท้ายคลิปนะครับผมเดี๋ยวผมพาทดลองขับนะครับผม พาทดลองขับดูนะครับ อ่ะ เสร็จ เรามาดูด้านคนขับกันครับผม นี่ด้านข้างก่อนนะครับผม ยางนะครับผมเป็นของยี่ห้อ Nexen นะครับผมยาง Nexen นะครับผมปียางปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับผม อ๋อดอกยางนะครับผมยางสีสวยนะครับผม ดูดอกยางนะครับผม อ่าตัวนี้นะครับ อ่าตัวนี้นะครับผม ซุ้มซอกสวยๆนะครับ อ่ะมาดูภายในตัวรถกัน ครับผมเบาะนะครับผมสวยๆนะครับ เบาะสวยๆนะครับตัวนี้ อ่าเบาะสวยๆภายในสวยๆสะอาดสะอ้านนะครับผมผ้าหลังคาสวยๆนะครับผม เม็ดอาร์คนะครับผมอยู่ครบเลย เม็ดอาร์คอยู่ครบชัดเจนนะครับผมอ่า แผงประตูนะครับผมสวยๆแบบนี้นะครับ แผงประตูสวยๆช่วงล่างแน่นๆนะครับผมมาดูด้านคนขับนะครับผม กุญแจนะครับเรามีให้สองดอกนะครับผมกุญแจ แถมเพชรให้ด้วย กุญแจมีให้สองดอกนะครับผม กุญแจมีให้สองดอกนะครับ อ่ะมาดูเลขไมล์กันนะครับผม สำหรับคันนี้นะครับผมพวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันนะครับผมอ่าตัวนี้มีโหมดนะครับผมตัวนี้อ่าวิทยุนะครับผม เชื่อมต่อได้นะครับผมอ่ะเลขไมล์หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน เจ็ดสิบสามกิโลไมล์แท้นะครับผมวิทยุ ซี ดี นะครับผม อ่าใช้งานได้ปกตินะครับผมแอร์เย็นเพียงเพราะใช้งานได้ปกตินะครับผม อ่าเกียร์ออโต้ นะครับผมมี manual mode manual mode แล้วก็เป็นตัว ออโต้โหมดนะครับผมมีสองระบบนะครับตัวนี้ อ่าเลขไมล์นะครับผมกระจกไฟฟ้านะครับใช้งานได้ทุกจุดนะครับผม ซุ้มซอกสวยๆนะครับผมตัวนี้กระจกปรับพับข้างไฟฟ้านะครับผม กุญแจมีให้สองดอก อ่าเอกสารพร้อมโอนนะครับผมประกันชั้นสามปสามบวกนะครับผม อ่าไม่มั่นใจนะครับต้องดูดูอีกทีตัวนี้น่าจะปสามบวกนะครับผม อ่าดูน็อตซอกก่อนนะครับผมเดิมๆนะครับผมไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับผม น็อตประตูนะครับเรามาดูห้องเครื่องกันนะครับผม ดูยางนะครับผมสวยๆนะครับผม อ่าดูห้องเครื่องนะครับผม คานหน้านะครับผมนะสติกเกอร์ แอล อาร์ อยู่ครบเลยนะครับผมสติกเกอร์เหรียญบาทนะครับ อ่าอยู่ครบเลยนะครับผมสติกเกอร์เหรียญบาทน็อตแก้มนะครับผมไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับผม น็อตซอกน็อตฝากระโปรงหน้านะครับสวยๆแบบนี้นะครับ อ่าสติกเกอร์นะครับผม อ่าปั๊มโตโยต้านะครับมอสติกเกอร์มอกอยู่ครบเลยนะครับผม อ่าห้องเครื่องสวยๆแบบนี้นะครับผมตัวนี้เป็นเครื่อง Dual วี วี ที ไอ นะครับผมอ่า อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับอยู่ประมาณสิบ สิบสี่ สิบห้า สิบหกกิโลลิตรนะครับประมาณอยู่ประมาณนี้นะครับผม อ่าตัวนี้นะครับผม อ่าเอ เครื่องอึดถึกทนนะครับผมอะไรหาง่ายนะครับเอาติดเป็นรถบ้านไม่ใช่รถแท็กซี่นะครับตัวนี้ รถบ้านนะครับผม เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องฟังเสียงดูนะครับ อ่าเรามาฟังเสียงเครื่องดูนะครับผม อ่าเสียงเครื่องนิ่งๆนะครับผมเสียงเครื่องนิ่งๆเลยระบบความร้อนระบบ อ่าเครื่องยนต์ใช้งานได้ปกตินะครับผม อ่าเครื่องนิ่งๆนะครับผม น็อตเครื่องไม่เคยแกะไม่เคยถอดครับผมเครื่องเดิมๆนะครับผม เครื่องเดิมๆเลยนะครับตัวนี้เสียงนิ่งมาก เดี๋ยวผมปิดฝา อ่ากระโปรงด้านหน้าเดี๋ยวผมพาทดลองขับดูนะครับผมดูอัตราการเร่งอัตราการเปลี่ยนเกียร์ของเขา อ่าจะเป็นยังไงนะครับผม อ่ะสำหรับ รถคันนี้นะครับผมก่อนเราทดลองขับขี่นะครับผมสำหรับรถคันนี้เป็น Corolla Altis นะครับผมปี สองพันสิบ นะครับเครื่อง หนึ่งจุดแปด G นะครับผมเป็นตัวท็อปนะครับผม วี วี ที ไอ นะเป็นเครื่อง Dual นะครับผมตัวนี้นะครับผม อ่าสามารถเข้ามาดูเข้ามาชมรถได้ที่วิภาวดีซอย หกสิบ กทมนะครับผมราคานะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับเบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า สาม เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด เล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับผมภาษีปี หกเก้า นะครับผมภาษีเต็มปี อ่าประกันชั้นสามนะครับมีแถมให้สามบวกแถมให้ด้วยนะครับผมอ่ะนำมาทดลองขับดูนะครับผม อ่าเข้ามาในรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่ะเราเปิดแอร์ดูก่อนแอร์ออโต้นะครับผม อ่าเปิดแอร์ออโต้นะครับผมใช้งานได้ปกตินะครับ อ่ากำลังเย็นนะครับผม วิทยุ
โยมจะช่วยบริจาคกี่ต้นก็ได้นะคุณโยมนะ
อ่าใช้งานได้ปกติ
บริจาคสองต้นสามต้นได้หมด
อ่ะได้โอเคอ่ะเรามาเข้านะครับ เข้าดีนะครับผมอ่า ครับผมอ่าปล่อยนะครับผม อ่าปกตินะครับผม ทดลองช่วงล่างดูนะครับผมอ่าดูด้านหน้าข้างล่าง อ่าปกตินะครับผม อ่าระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะครับผม อ่าเลี้ยวซ้ายดูนะครับผม ระบบช่วงล่างเลี้ยวซ้ายขวานะครับผมซ้ายขวาเงี้ย อ่าไม่มีปัญหานะครับผมโยกซ้ายขวาดูนะครับผมไม่มีปัญหานะครับ อ่าพี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับหารถไว้ใช้ขับนะครับผมเครื่องพันเครื่องพันแปดตัวท็อปตัว G นะครับผมอ่าสามารถเข้ามาดูเข้ามาทดลองได้ที่วิภาวดีซอยหกสิบกทมนะครับผมอ่าดูช่วงล่างนะครับ อ่าช่วงล่างนะครับผมไม่มีปัญหานะครับช่วงล่างดีนะราคานะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับเบอร์โทรติดต่อนะครับศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า สาม เก้า เก้า เจ็ด เจ็ดนะครับ อ่าเรามาดูช่วงล่างกันดูช่วงล่างอ่าไม่เบรกเลยนะครับผมปล่อยเลยช่วงล่างดีนะครับผมอัตราการเร่งนะครับผม อ่า เครื่องดีเกียร์ดีนะครับผมขับขี่ทางไกลสบายนะครับผม แอร์เย็นเพลงเพราะใช้งานได้ปกตินะครับผม สภาพนี้นะครับผมไม่น้อยๆแบบนี้นะครับผมไม่แท้นะครับผมเช็คศูนย์ประวัติได้นะครับผม หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน กิโลนะครับผม สามารถเข้ามาดูเข้ามาทดลองขับได้ที่วิภาวดีซอยหกสิบกทมนะครับ ช่วงล่างแน่นมากนะครับผมช่วงล่างดีมาก ครับผม อ่าสำหรับคลิปนี้ก่อนจบคลิปนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ อ่าอย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับผมอ่าเผื่อพี่ๆจะไม่ได้พลาดคลิปนะครับผมที่รถผมเอามาลง อ่านำมาลงใหม่เรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงเพราะว่าฝนตกทุกวันนะครับผมไม่มีเวลาเอารถมาลงนะครับผมเพราะมันมันแฉะนะครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ